สวัสดีค่ะทุกคน Pang Kirari TV ค่ะ คลิปนี้เรามากันแบบใสๆขาวๆมินิมอลนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมา unbox แล้วก็มาลองทำผมกันนะคะ กับเครื่องม้วนผมที่แบบ เฮ้ย เป็นกระแสอยู่ในโซเชียลเกาหลีมากๆนะคะ รวมทั้งในไทยเนี่ยก็เริ่มมาแล้วคนแชร์เยอะมาก ปกติที่ม้วนผมเราก็จะแบบ สามพัน สี่พัน ก็รู้สึกแพงแล้วเนาะ แต่เนี้ยคือแบบราคาพรีคือ หกพัน กว่าบาทค่ะทุกคน นี่เลยนะคะจากแบรนด์ chahong นะคะ เป็น volume curler นะคะ ออกมาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยค่ะ
Oh, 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 thinking about the way we, mm, mm, just why. Mm, mm, oh, thinking about the way we, mm, yeah.
วัสดุของเขานี่คือทำมาแบบมินิมอลสวยมากๆ อันนี้บอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุแบบเคลือบแบบไทเทเนียมนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นพลาสติกมีความแบบเนื้อด้านแบบดูมินิมอลนะคะ ปุ่มของเขาก็จะมีแบบไม่ได้เยอะนะคะ อันนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิค่ะทุกคน เขาจะมีแค่สามระดับเท่านั้นเองนะคะ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ ก็ปุ่มนี้อันนี้คือไฮไลท์ของเขาเลยทุกคน เพราะว่ามันจะหมุนได้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะคะ ที่เราจะสามารถเสียบอุปกรณ์อันนี้เข้าไปได้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นแม่เหล็กด้วยค่ะทุกคนตรงนี้ เวลาเสียบนะคะ เราก็กดปุ่มนี้ แล้วก็ดันลงไปเลย นี่ก็จะเข้าที่แล้ว ส่วนเวลาปลดล็อกนะคะ ก็คือกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ดึงออกได้เลยนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะจะใช้ไฟในเมืองไทยกับที่เกาหลีได้นะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ นะคะ เวลาที่พกไปใช้ที่ประเทศอื่นก็ลองเช็คกันดีๆนะคะ มาเริ่มทำผมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็คือเปิดเครื่องก่อนเลยค่ะทุกคน ระหว่างที่รอนะคะ ก็จะฉีดสเปรย์กันความร้อนสักนิดนึงนะคะ วันนี้ต้องใช้ของไอคูนะคะ ก็จะเป็น เอ่อสารจากธรรมชาตินะคะ กลิ่นหอมๆด้วย ก่อนอื่นก็ม้วนผมมากันค่ะ จับได้ไม่ร้อนค่ะ นี่แล้วก็ปลดมาปุ๊บ โอเค ได้อย่างที่เน็ตเขาว่ากันไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งผมกันก่อน ครั้งแรกๆก็จะมีความงุนงงนิดนึงนะคะ เรื่องอันไหน in อันไหน out นะคะ เออ เออ ง่ายนะคะ ง่าย จัดว่าง่ายนะคะ เอาใหม่ อันนี้ไปปุ๊บ ก็ยังคงงงต่อนะคะ เอาใหม่ อันหนึ่ง โอเค ม้วน อ่า ก็คือลอนปกติอะแหละ แต่ว่าเราไม่ต้องคอยหมุนมือเองค่ะ เราเริ่มรู้เทคนิคแล้วทุกคนหลังจากการที่ผิดพลาดไปหลายรอบนะคะ คือมันสามารถดึงได้ด้วยความที่ plate ของเขาอะมันไม่หนืดจนเกินไป อ่ะ เอาใหม่ เนี่ย พอม้วนอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็เราก็ม้วนอย่างนี้ปุ๊บ ให้มันลงล็อกเราก่อนนะ เออ เสร็จแล้วก็ดึงออก ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมค่ะ อ่ะ ให้มันหมุนกลับมาตำแหน่งเดิมปุ๊บ ดึงออก เนี่ย เราก็หมุนปลายได้เลย อ๋อ ได้แล้วนะจ๊ะ หนึ่งปัญหาที่เจอนะคะ คือมือชอบไปโดนปุ่มปิด ทุกคนความตื่นเต้นมาอีกหนึ่งอย่างคือเครื่องพังค่ะ เพิ่งแกะกล่องพังแล้วอะ นี่คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาแต่ดิฉันจับได้สบายบรือขนาดนี้ คือยังไงคะชองคะ คือมันไม่ร้อนจริงๆ What? <laughs> วาร์ปมาที่เทคสองค่ะทุกคนหลังจากที่น้องคนนี้เขาพังไปนะคะ ก็ได้ส่งเคลมกับร้าน เฮ้ยนี่ต้องขออวยยศให้ร้าน baanjipata เลยนะคะ คือเคลมให้แบบดีมากๆนะคะ คือรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็ test ให้อะไรให้นะคะ ค่อยยังชั่วเนาะทุกคน ถ้าเคลมไม่ได้นี่คือแบบร้องไห้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำผมกันต่อเลยค่ะ
Oh, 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 thinking about the way we mm, mm, just why mm, mm, oh, thinking about the way we mm, yeah.
ส่วนช่อข้างบนเนี่ยต้องจะใช้วิธีการหนีบแบบลอน mermaid นะคะ คือถามว่าออกแบบดีไหมก็ออกแบบดีประมาณนึงนะคะ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานว่าแบบ มันใช้ได้ smooth ไหมน่าจะต้องใช้ความเคยชินประมาณนึงเลย คือถ้าสมมติว่าเราจะหนีบโดยที่เราไม่ได้ใช้ปุ่มอ่ะ ก็แนะนำนะคะว่าให้หมุนตัวหมุนเนี่ยค่ะ ให้มันมาอยู่ตรงกลาง มือเราจะได้ไม่ไปโดนไอ้ปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ เพราะว่าเมื่อกี้โดนบ่อยมากเลย
공허해 난 말이 무뎌지는 그 감각에 어느새 집중돼 Lost but prefer not to be found.
อืม พอเราม้วนอย่างนี้ได้แล้วเนาะ เราก็จะมาทำลอนกันนะคะ
Just why, just why mm, oh, thinking about the way
เนี่ยทุกคนเราก็จะได้ผมลอนประมาณนี้นะคะ หนีบแล้วก็หักข้อมือแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ ดึงที่ม้วนออก ทีนี้มันก็จะได้ลอนคลื่นแบบนี้แหละ แล้วก็ดูจังหวะทิ้งตัวของผม งานคราฟต์มากๆ
후회할 순 없어. 어지러워 외정 외정 여러 마음들 흩어져 난 돌아가면서 기억이 하나 둘 그냥 없어져. 그래도 남아있을걸 너가 말들 난 안 잊을래.
โอเคปังก็ม้วนผมครบสองข้างแล้วนะคะ ก็จะมาม้วนผมต่อด้านหน้าตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นเราก็แกะ น้องโรนี้ออกก่อน เพราะว่าโรนี้อาจจะต้องเหมาะกับคนที่ผมม้ายาว ผมม้าสั้นมันพองไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะม้วนผมปอยด้านหน้านี้นะคะ ให้มันแบบพองขึ้นมาอีกนิดนึง
Mm, thinking about the way we mm, yeah, oh yeah.
ผมปอยของเราก็จะปัดปัดออกแบบนี้นะคะ อ่ะเราก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือป้ารู้สึกว่าผมมันค่อนข้างแห้งเหมือนกันนะ มันมันไม่ได้แบบ เงาอะไรมากนะคะ ก็จะใช้ออยล์ในการบำรุงผมสักนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนกับทรงนี้นะคะ ก็เป็นทรงที่ทำได้ไม่ยากนะคะ ถ้ามีการฝึกเนาะ แล้วก็ขอมาสรุป การใช้งานดีกว่านะคะว่าใช้งานรอบแรกเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ทันได้มีการฝึกฝนจนชำนาญนะคะทุกคน คือประสบการณ์การใช้ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว้าวนะว่าเฮ้ยแบบมันมันหมุนได้อะเออมันหมุนได้สนุกดีนะคะ มีการแบบเสียบเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ ก็นี้ก็คือสนุก แต่ว่าข้อเสียของเขาหนึ่งอย่างก็คือว่า เอ่อปุ่มมันเนี่ยมือเราชอบไปโดนเองแบบบ่อยมากนะคะ จริงๆเขาน่าจะทำแบบเป็นระบบการล็อกอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ย โดนบ่อยมาก อย่างเมื่อกี้ที่ทำคือโดนไปประมาณแบบห้ารอบได้ <laughs> เราอาจจะใช้ไม่เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าแบบเออรู้สึกว่าในแง่ของการใช้งานมันก็มีความลำบากนิดนึงนะคะตรงนี้ ส่วนเรื่องของวัสดุนะคะรู้สึกว่าก็กลางๆ พอม้วนเสร็จผมก็รู้สึกแห้งนะคะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าเงาอะไรนะคะก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันถนอมผม ถ้าเทียบกันแล้วอะส่วนตัวนะใจอะรู้สึกว่าเชียร์ Create Ion มากกว่านะคะ เพราะว่าม้วนไปแล้วอะมันมันเงาอะผมมันเงาแล้วก็ลอนค่อนข้างทนด้วยนะคะ ในราคาที่ถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ค่าตัวของน้องเขารู้สึกว่ามันสูงเกินไปอะไม่ไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นะคะ ที่เกาหลีมันก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าอันนี้มันทำไมมันมีความงอกแงกเนี่ยมันจะพังอีกหรือเปล่า <laughs> โอ้ยทุกคนมันมีความแบบงอกแงกอะ เอออ่ะช่างมันแล้วกันนะ ไม่เคลมแล้วอะรอบนี้เกรงใจอะคือ feeling ของวัสดุอะคือโอเคเลยนะ มันเป็นแบบเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าต้องยอมรับเลยนะว่าเปื้อนง่ายแน่นอนนะคะ เพราะว่านี่ใช้ไปครั้งเดียวก็ดำแล้วอะก็ต้องหาอะไรมาเช็ดนะคะ แล้วก็ตัว plate ตัว plate ก็แบบโอเคก็คือใช้ได้นะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลื่น ไม่รู้สึกว่าแบบหนีบแล้วมันหลุดหรืออะไรนะคะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ สรุปโดยรวมก็ใครที่มีงบประมาณอยากเล่นของใหม่ๆนะคะ แล้วก็อยากเล่นของในกระแสก็ซื้อไปเหอะนะคะ ราคาในไทยเนี่ยพรีมาก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทก็ต้องให้เขาอะเพราะว่ากล่องใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็กล่องค่อนข้างหนักด้วยที่เกาหลีก็ขายประมาณ ห้าพัน กว่าแล้วอะนะคะ ก็ อืม แต่ว่าถ้าใครที่คาดหวังว่าแบบจะได้ที่ทำผมแบบดีๆแบบ อืมสมราคาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเชียร์ขนาดนั้นนะคะ โอเค คลิปนี้ก็รีวิวกันแบบเรียวๆนะคะ มีการพังคามือไปแล้วรอบนึง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะคะ ก็ดูสนุกๆแล้วกันใครอยากได้ก็ลองไปหาดูรีวิวแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะจ๊ะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเด้งเตือนไว้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันตลอดนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ